ครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ออกหมายคือเก่านะครับผม ออกหมายหาปลานิลน้อยคือเก่านะครับผมถ้ามีตัวใหญ่ก็ซัดคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ออกมาทางเก่านะครับผมหมายเก่านะครับผมไปทางหาปลาโดปลาเอ่อสวายปลา ไก่นะครับไปบ่ได้นะครับพี่น้องน้ำท่วมไหลนะครับจำเป็นก็ต้องได้มาหาปลานิลนะครับสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผมจังไหนจังใดก็ฝากติดตามไว้คือเก่าในเด้อครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับมื้อนี้จะมีแต้มบ่นะครับผมพอลูกสองยิงขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผมเพิ่งได้แต้มหนึ่งนะครับผม อยู่นี่นะครับหมาย มาจอบเบิ่งปลามาเล่นน้ำนะครับผม มาเล่นน้ำปลานิลน้อยนะครับผม ก็ใส่ไงก็มีแจมอยู่แต่ก็บ่หลายนะครับห่างๆเห็นนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปกันเลยครับผมว่าแต้มมื้อนี้นะครับสิได้จักแต้มนะครับผมไปกันเลยครับ โดนไปแล้ว พยายามว่าให้ทำ หลุดหลุดหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว โอ้พันอย่างมาบัด มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม้บ่แตกพี่น้องไม้บ่แตก นี่ครับมีแต่ใส่รุ่นนี้นะครับผมมาเล่น มาเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวจัดไป ปลานิลเล็ก ไซส์สามนิ้ว ลูกติดอีกแล้ว ดึงว่าได้นะครับดึงขาด โอ้สามนิ้ว มันเจ็บคือเก่าพี่น้อง โอ้ ว่าคอตัวมึงยังยิงบ่ถือ โอ้โห โดน โดนพี่น้องว่ามันบ่โดน ค่อยเล่นก่อนนะครับ บ่รู้ว่ามันโดนจังไดนะครับ ได้บ่ได้ไทยพี่น้องมึงขึ้นมาฝ่อเลยนะครับ มาลอง ทีนะครับซุ้มหนึ่งหน่อยๆเต็มอยู่ ใส่ดีเติบอยู่นะครับผม บ่รู้ว่าโดดจังบ่ โดนปาด เขาดีเขาดีครับพี่น้องยกเลย โอ้โหมาขึ้นมาพอเลยบทท่านได้กดหอดกล้อง นี่ครับ อ้วนตับนะครับผม เขานี่พอดีนะครับผมไต่ขีบนี่ โอ้หมานแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ใส่ไงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอๆอีกกันนะครับผมปลามันค่อยมาเรื่อยนะครับผม จัดไปครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเรื่องครับผม ได้ขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง จัดเบิดนะครับ ใส่กับกำลังกินนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผมปลาคือร้อยดีนะครับสังเกตว่ามือนี่ปลาร้อยดีนะครับผม เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผม เรียบร้อย น็อกเลย ใส่สวยด้วย ดึงอย่างเดียว สภาพนี้ดึงอย่างเดียวนะครับ น็อกเลย นี่นะครับ ใส่สวยเข้าจุดน็อก หวานเจี๊ยบครับ โอ้สะดุ้ง โดนบ่ สะดุ้งยิงสั้น โอ้หลอดบ่ ว่าโดนครับ ปลากระสูบครับ เน่าเลยครับ โดนเต็มเต็ม ว่าได้ไต่พี่น้องมืออีกแล้ว <laughs> โอ้ใส่นี่ไหมปลากระสูบนะ ใส่ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาพุ่นเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นหนามนะครับ อึอึอู้น้ำ นี่นะครับ ใส่ดีเติบนะครับ ไปเติมกันนะครับพี่น้องกับปลานิล ปลานิลบ่ขึ้นนะครับ จัดไปครับ ฝนมาแล้วนะครับพี่น้องมือใดกับฝนไหลนะครับ โอ้จะได้กลับแล้วนะครับ ปลาก็บ่เห็นแล้วนะครับมันมืดนะครับ ปลา เดี๋ยวไปสรุปอยู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวพ่อลูกสองขอกลับก่อนนะครับ ฝนมาแล้วครับอ้อม มาเลยนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันอยู่บ้านนะครับผม โอ้เกือบมาพอทัน แม่บ้านก็ขึ้นมาพอดีนะครับ นี่นะครับแต้มแรก <coughs> นี่นะครับสอง ใส่นะครับ อันนี้กระสูบยิงเมื่อกี้นะครับผม สี่เดียว ห้า หก เจ็ดแต้มน้อยๆนะครับ นี่นะครับแม่แม่เราใส่ถุงแล้ว ฟ้าขึ้นสีฟ้าเอาเมื่อนะครับผมที่ เขาเมื่อ ในบ้านนะครับผม คลิปนี้ ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับกับการหาปลามื้อนี้มีเวลาแค่สามชั่วโมงนะครับผมฝนมาก่อนนะครับ พ่อลูกสองก็เลย บ่ได้ แต้มหลายแต้มนะครับผมก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่านะครับผมกด ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้พ่อลูกสองบ้านดอนในเด้อครับ Facebook กะออมอิงพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องนะครับที่ลงคลิปให้เบิ่งกับ เอ่อช็อตยิงนะครับ เด็ดๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมฝากให้ได้ครับคลิปนี้ขอลาแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ